เข้าไปแต่ละคันมิดซีรีครับพี่น้อง กว่าจะมาแต่ละคัน เอา อามวยมาจากไหนนั่น คุณออกมาจากโคกไหน ฮะ
มาได้หมด
โอ้ ว่าสิมาลองอันตักดินใส่รถดั้มลองพะนะพี่น้อง เจ๊แว่นครับ
เปลี่ยนอาชีพเบิ่ง เป็นแม่ค้ามันจ่มเก่ง ทวงหนี้บ่ได้ เป็นแม่ค้า
ว่าสิมาลองตักใส่รถดั้มลองมึงมานะ
ย้านได้เปลี่ยนอาชีพอยู่นี่ แม่ค้ามันจ่มเก่ง
รับสมัครเป็นคนขับแมคโครมืออาชีพ
ดีบ่
เอา ลองเบิ่ง
เป็นแม่ค้าถามเงินบ่ได้ จ่มเอา จ่มเอา
ขับเป็นมันล่ะพี่น้อง กำลังหัดขับมันครับ จักหน่อยเป็นแล้วค้านครับบัดนี้ บ่บายจักเทื่อบัดนี้ แม่นบ่
รถจะพอหรอก
อย่าไปใส่ฝาข้างรถดั้มเด้อ
ค่อยได้คันใหม่
หืม เอ้ย แต่ปีนขึ้นรถ เอา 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 ตายก่อนซะเนาะ เนาะ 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 ตกกิ่งตกลงหั่น กูได้เมียใหม่คักๆ
เจ้าก็สิว่าฉลอง 3 มื้อ
<laughs>
ว่าฉลอง 3 มื้อพุ้นบ่
<laughs> ใจร้าย เขาสิว่าใจร้ายอีกละ ใจร้าย ทำไมใจร้ายกับเจ๊แว่นอย่างนี้ สิว่าอีกละ โอ้ย เอฟซีเจ๊แว่น รถดั้มเฮาคือเงียบแท้ท่าน รถดั้มแล่นเข้าไปแต่ละเที่ยวนี่ ดับเครื่องรอครับ ต้องได้ดับเครื่องรอครับ งานไม่หลายครับ ได้ดับเครื่องรอ เอาจาระบีกาหยังอัดวังเช้า ท่าน เจ้ว่านอัดบลูทูธ <laughs> ฮะ <laughs> 500 ชั่วโมงอัดครั้งหนึ่งคือแคทบ่ อัดบลูทูธ สิเป็นบ่ล่ะอีหล่า สิเป็นบ่อีหล่า
สิบ่เป็น
ว้าย
สิบ่เป็น
ว้าย เฮ็ดจังได๋สิเป็นเนี่ย หึ เฮ็ดจังได๋อีหล่าจั่งค่อยสิเป็น หึ
บ่เป็นดอก ต้องมีผู้สอนตั๊ว
เนาะ โอ้
คือฮ้อนแท้
มาถึงนี่ก็ตัดเที่ยงคืนเลยวะ รออะไรเล่า
ย่านเปลืองน้ำมันเนาะ
เออ เดี๋ยวให้ผมเข้าไปด้วยไหม
เข้ามาสิ จะมานั่งตักกันอีก ก็อยากอายคนว่ะ
ฮะ บ่ให้นั่งตักอีกบ่ ฮะ บ่นั่งตักสินั่งไส มันมีส่ำนี่ หม่องห้องมันส่ำนี่
มันคือสิมักเนาะ ท่านี้เนาะ
ฮะ มันก็บ่ปานใดล่ะ
คือสิมักคักเนาะ
บ่แม่นผู้สาว ถ้าแม่นผู้สาวนี่สิมักอยู่นั่นล่ะ
รถบ่ทันมา
เอา นั่งเลย นั่งเลย เอา จะสอนเจ๊แว่นขับ ตักใส่รถดั้มนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยตักใส่รถดั้มเลยครับ แม่นปะ
บ่ คันนี้มันไวกว่าสดใสนะ
ไวก็อย่าเร่งแฮงตั๊ว เร่งค่อยๆ ตั๊ว หน้าบักใหญ่เลย เต็มเพอเลย
คือสิสำบายเนาะคน <laughs> นี่คือเบาะพิเศษ นี่พาพี่น้องมาเปลี่ยนอาชีพใหม่ค่ะ มาตักดินใส่รถดั้มค่ะ มาเป็นเด็กรถค่ะ เป็นแม่ค้ามันจ่มดู มันถามหนี้บ่ได้ ซีเรียส <laughs>
มาไป รถดั้มมาไป โอเคครับ มาแล้วครับ รถดั้มครับ เอาแล้วครับ คันแรกครับของเจ๊แว่นนะครับ
โอ้
เอาแล้วครับ
ตายแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอา เอาครับ
เอ้ย เอ้ย ยืดออกไปยังไงล่ะ
เอา ยืดไปยังไง ยกขึ้นจักหน่อยแม่
อยู่กำลัง
ยกขึ้น เออ ปานบ่เคยขับแต่บัดนี้ ฮะ
ซุกออกไปอย่างนี้เหรอ
เอา งำมุงกี้เขาจักหน่อย มันสิเหี่ยนั่น งำมุงกี้เขา เออ
ก็ซุกไปแล้วไป โอ้ย
งำมุงกี้เขาอีก ต่ำลงจักหน่อย
เดี๋ยวว่าน้องพี่น้องน้อง
ต่ำลงอีกหน่อย เขาวะล่ะ
เขาอยู่
<laughs> ตายแล้วบัดนี้เอา
เป็ดเอ้ย
เลยสิเตรียมไงเนาะบัดนี้เอา ตักแม่บัดนี้ ตักเข้ามา ดึงงามเข้ามา ยกขึ้น สวิงไป ไปอย่ายกสูงหลายไหมล่ะ ต่ำลง เออ อย่ายกสูงหลาย
เลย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 
ละ ให้มันน่ะยืดแขนไว้พอดี เออ ยืดแขนไว้อีก
แล้วง่ายกว่านี้
ฮะ
สิแล้วง่ายกว่านั้น
เป็นบ่ทางวีมันบ่มีขี้ดินน่ะ
เจ้าอย่าเปิดเด้อ อย่าเป็ด
คือตักลงไปต่ำเลย ตักฮอดบ่เต็มบุ้งกี๋ เอาไหม หงายบุ้งกี๋ออกนี่แม่นล่ะ ยามตักแหม ดึงอาร์มเข้ามาตั่ว เดี๋ยว ดึงบุ้งกี๋ขึ้นมานี่ วิ่งไป
ใส่ฮอดกอหญ้า
ใส่ซื่อดากนี่ก็ได้
ซื่อดากเราบ่ทันได้ได้อยู่
ตักลง เอา อย่าสาวลงเลิกหลาย พอแล้วปานนั้น เต็มหลายโพด มันสิหลายโพด เต็มคอรอรถพุ้นเด้นั่น ส่ำนั้น นำบุ้งกี๋เข้าอีก แล้ววิ่งไป ยืดออกไป ลงต่ำจักหน่อย พอ พอ ยกขึ้น ยกขึ้นจักหน่อย ค่อยเทบัดนี้ เท เท เออ
โอ้โห
พอแล้ว บอกลาวไป บีบแตร บีบแตร
แตรตัวใดอะ
เอ้า บ่จักแตรแต่นั่น นี่ หัวมันนั่น ปุ่มอยู่หัวนี่ นี่ หัวคอนโทรลนี่ เออ
ไปเด้อ ไปเด้อ อย่าอยู่โดนเด้อเจ้า
เต็มคอรอเลย ได้หลายกว่าหมู่
คุณนะ
ไปเปลี่ยนได้หลายกว่าหมู่พุ้น เต็มรถ
อย่างงานนั้นสารวัตรพี่น้องเอ้ย
เอา ตักให้บักไว้เลยด้วยเนี่ย
แย่งงานเขาค่ะ แย่งงานเขา เอาเขามาครับลูกน้อง
พุ่นน่ะบักเลิกพุ่นน่ะอย่าขุดเลิกหลายแหม ถอยหลังไป พอเอาตักเข้ามาบัดนี้ พอ ละ เออตักเข้ามา ดึงอาร์มเข้ามาจั่งซี้แหมยามตักแหม อุ้งกีอย่าฟ้าวงอคักหลายแหมเอางอเข้าบัดนี้ พอแล้วส่ำนั้น ยืดอาร์มออกไป ยืดออกไป ต้องงออุ้งกีเข้านำได้ไหม
<laughs> ไม่เที่ยงเลยนะ เอาบ่เอาเลิกบ่
เอา อย่าฟ้าวงอหลายแม่ปุงกีแม่เป็นหยังขึ้นในงอคักแท้ ก็อย่าหงายออกไปคักหลายแม่ตาพอทาตักพอดีนี่แหม รู้จักบ่ทาตักอะ
ก็ว่าบ่ให้เอาเลิกเนาะ
งอปุงกีเข้าบ่เนี่ยยามให้งอคือบ่งอ เอ้ยเว้ย
เออ
เอางอเข้าบ่เนี่ย
<laughs> ผู้เสีย ผู้เสีย ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออ สาเนี่ยเด้อพี่น้องก็ย่านมันตำดักรถเนาะ
เอาต่ำลงจักหน่อยงอปุงกีเข้าเออเหี่ยเบิดงอลงอีกต่ำลง
ตำลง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 หงายออก โอ้ยนอนอนอ มาเขาสลิงโอ้ยอย่าไปตำดากรถก็เด้อ
อย่าเอาลงต่ำปานนั้นเนี่ยเอาหม่องทางหน้าเนี่ยเอาทางหน้านี่แหมหน้าเจ้าของนี่แหมล็อกแท็กนี่แหม
เอาเอาสัน
ซัวเข้ามา ดึงเข้ามาเออ ย้านมันเจ็บ
อย่าเก็บ
ฮะ ย้านขี้ดินเจ็บบ่
ย่าน
งอแขนเขางอมุงกี้เขาเออ รู้จักไหมฟ้อนรำอ่ะ
โอ้ก็ไปไกลเนาะ โอ้ยอลังการงานสร้างเนาะ
ต่ำลง เออ งอบุ้งกีเข้า อ๋อดึงขึ้น งอบุ้งกีเข้างอบุ้งกี หงายเมื่อกี้ออก อีกอันเดียวพอ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กลัว
เอา มันคือพอเร็วแท้
มันหนัก
ฮะ
มันได้แล้ว
เอ้ารถคันนั้นติดเด้พุ่น โอ้ย รถพญเป็ดติดอยู่พุ่น เอ้า
ป่วยไปเบิ่งตั๊ว สิไปตำดากกัน
ตำดากกันเด้บัด จังได๋มันสิไปตำเกิด
เอาลงไปเบิ่งให้เขา
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งนี่ก็ได้ดอก
เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นหน่อยให้เขา
ดูเขาจะตำดากกันพี่น้อง มันจะขึ้นได้ไงนี่ โอ้ย หน้ากระจกบ่เช็ด สัตว์สารพัด
มันไง
แต่บักสิตำมันก็ติดคือกันแหม
<laughs> ใส่แล้วหลายโพด มีภาพกีฬามันๆ อีกแล้ว รถติดค่ะ โอ้ ลาวบ่ทันได้ขึ้นอยู่ เหยียบแล้วผู้หนึ่ง
ดับซ้ำเด้บัด
อยากก็ได้นะ
มาบัดนี้
เดี๋ยว อิหยัง
เบิ่ง ลงไป